ใช่
พอเราอยู่ต่อหน้าสื่อเราขอเราขอของขวัญอะไรก็ได้ไหม
เออจริงนี่แหละที่พี่เรียกเมฆ
ใช
เมฆเข้ามาว่าจะให้เธอมาขอเลย
่
อ้าว
เออนั่นสิ ของขวัญปีนี้ยังไม่ได้เลยพูดถึงอ้าว
อ่ะมุกจ๋า อ่ะเริ่มนะ
ค่ะ
มุกจ๋าบอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เปรี้ยวซ่าที่สุดในชีวิตในชีวิต
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นอะไรที่ ได้ลงมาทำจริงๆแล้วก็เปลี่ยนลุคด้วยเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะเป็นเป็น co-ซี อี โอ แต่เราก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นเบื้องหน้าด้วยเพราะเราก็ถ่าย ad ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ วางคอนเซปต์ด้วยกันแล้วก็สุดท้ายเราออกมาถ่ายแล้วเราก็แบบเป็นลุคใหม่ที่เราไม่เคยทำแบบเนี้ยค่ะ
ปรึกษาอ่ะว่าเออฟังเรื่อง
มันมันก็เซ็กซี่เซ็กซี่ด้วยแต่มันเป็นเซ็กซี่แบบมันมันเปรี้ยวๆแล้วมันมัน high concept มากกว่าค่ะอืมอย่างอย่าง ad ตัวล่าสุดก็คือเหมือนถ่ายในห้องน้ำแล้วก็มีกล้องถ่ายลงมาอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนใช่เขาค่อนข้างแบบว่าเออเป็นเป็นอะไรใหม่ๆ
ใช
อันนี้รู้สึกเป็นเซ็กซี่สุดที่สุดในชีวิตเลยหรือเป
่
<laughs> เพราะเขาคิดคิดว่าคิดว่าใกล้เคียงค่ะใช่เพราะ
ล่า
สัง
ว่าเพราะว่าปกติมุกไม่ค่อยใส่แบบนี้
ใช่สังสังเกตว่าอันนี้ก็คือจะเป็นแบบที่มุกปกติไม่ใช่ไม่ใช่ลุคปกติมุกด้วย
เออ ใช่
ปรึก
แล้วพี่เมฆว่าไหมไม่ว่า
เอาปรึกษากันข้างๆไหม
อายุอายุเราเยอะกันแล้ว
อ้าว
พี่ไม่ว่าเลย
ไม่ว่าแล้ว
พอ
เอาไม่ไม่ห่วงน้องเลยเหรอ
พอ
ไม่เป็นไรครับโตโตกันแล้วครับ
แต่พี่เมย์จะห่วงมากๆตอนช่วงแบบ ยี่สิบช่วงก่อนยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอ่นตัวยี่สิบกว่าๆก็เริ่มแบบให้สเปซกันและกันเนี้ยค่ะ
ใช ใช่ ตอนนี้น้องโตแล้วครับผม
แต่จะต้องมีเช็คไหมคะเวลาที่เขารับงานอะไรที่แบบเซ็กซี่หรือไม่ไม่ค่อยเป็นตัวเขาอะไร
โอ้ เขาคือ
เอาโอ้คือยังไง
โอ้
พูดดีๆนะ
โอ้คือยังไง
มันไม่จำเป็นต้องต้องต้องมาคอย recheck แล้วครับ
อ่า
คือตอนนี้เราต้องต้องต้องเข้าใจว่ามุกนะครับ เป็นคนที่เดินเข้ากองแล้วทุกคนสวัสดีไหว้นึกออกใช่ไหม
แก่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องมามีใครแบบว่าโหเฮ้ยเป็นยังไงบ้างไม่ต้องแล้วเขาเขาเป็นแบบเขามีเป็นผู้อาวุโสแล้ว
อ่า
เขาเขาตัดสินใจเองได้แล้ว
พูดแต่ละอย่าง
อ่าก็เหมือน เหมือนเมฆไว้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 ใจน้องแล้วว่าน้องสามารถ
ไว้ใจ
เดี๋ยวขอกลับไปบีบกันใหม่ก่อนแล้วค่อยกลับมา <laughs> ใช่ใช่ก็ก็พี่พี่เมฆก็เขาเรียกว่าอะไรพี่เมฆเป็นคนที่ค่อนข้างหัวหัวฝรั่งอ่ะ
อ่าหัว
คือเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่
หัวหัวทันสมัยหัวก้าวหน้า
เขาหัวทันสมัยหัวเออหัวฝรั่งคือมันเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าไม่ไม่บังคับอะไรมุกอยู่แล้วค่ะอืมใช่ค่ะ
ครับ
อย่างเรื่องนี้ปรึกษาพี่เขาบ้างไหมในการทำมาทำธุรกิจมาเป็น
ทำธุรกิจทำธุรกิจเราเราคุยกันตลอดแต่ด้วยความที่อะมุกมุกอาจจะทำธุรกิจก่อนพี่เมฆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เราก็แชร์กันเพราะว่าธุรกิจที่เราทำอะมันมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างตัวมุกแบบมาทำเครื่องสำอางอันนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรกซึ่งพี่เมฆเขาก็เป็นคนที่จะรู้จัก อ่ะเห็นอย่างงี้พี่เมฆเขารู้จักเครื่องสำอาง รู้จักดีกว่ามุกรู้จักสกินแคร์รู้จักทั้งอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยรู้รู้จักดีพี่เมฆเขาจะให้คำแนะนำได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เราให้คำแนะนำอะไรน้องไปบ้าง
จริงๆก็ไม่มีอะไรก็แค่บอกว่าแบบโดยปกติแล้วผมใช้อะไรบ้างเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบเป็นเป็นตัวเป็นตัว plump ใช่ไหมเป็น lip oil อ่ะ
ค่ะ
คือผมเป็นคนใช้อยู่แล้ว
ใช่
เอออะไรเงี้ย
พี่เมฆเป็นคนที่ใช้ cosmetic อยู่แล้วคือเลิศมาก
แต่ว่าแต่ว่าคือผมมาแต่งหน้าไม่เป็นแต่ก็เราจะรู้ว่าแบบอ่ะถ้าเป็นลิปเนี่ยผมใช้ อะไรเงี้ยหรือว่าแบบปัดขนตาอะไรเงี้ยใช้หน่อยอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ลงรูปเฉดสีไหมว่าผู้ชายเขาชอบเฉดสีแบบนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆผมคิดว่ามันไม่ได้มันไม่น่าจะเกี่ยวนะมันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับว่าเราเรารู้สึกว่าเราทาไหนแล้วมันเข้ามากกว่าครับเพราะว่าจริงๆเฉดสีมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริง
อ่า
อืม
ๆใช่
ใช่ค่ะ
เพิ่งเพิ่งจะมาเกิดมุกเลย
ใช่วันเกิดใช่
เป็นไงบ้าง
พูดถึงก็ยังไม่ได้ของขวัญวันเกิด
อ่า
นะ ไม่ก็
<laughs> โอ้ยอะไรก็ได้ค่ะจริงๆกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่แต่โดยปกติแล้วเวลาวันเกิดก็จะกินข้าวแต่ผมแต่ผมซื้อของขวัญวันเกิดให้มุกล่วงหน้าไปแล้ว
เอาเหรอ
ก็อ่ารองเท้าไงอ่าใช่แต่ว่าต้องบอกงี้ว่า
อ๋อ อ๋อใช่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  ซื้อให้ตอนวันเกิดเขา
ใช่แต่ต้องบอกต้องบอกงี้ครับว่าเอ่อวัฒนธรรมบ้านเราอะครับในการซื้อของขวัญวันเกิดมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าตามปกติแล้วคือมีอะไรก็จะซื้อให้โดยที่มันไม่ได้ไม่เกี่ยวกับวันเกิดอยู่แล้ว
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ถ้าเป็นวันเกิดอะถ้าเป็นของขวัญโดยส่วนใหญ่อะมุกก็จะมุกชอบให้เงิน
มุกชอบให้เงินพี่เมฆแบบว่า
จริง
ใช่หมายถึงว่าวันเกิดพี่เมฆอะมุกก็จะให้แบบเงิน เงินสดกดมาแบบหมื่นสองหมื่นเนี้ยค่ะแล้วก็มาให้เขาแต่ว่าแต่ว่ามุกโดนเขาด่ามาฉ่ำมาก
แต่ ไม่คือคือประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าให้ให้เงินมาใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นวันเกิดมุกอ่ะ
แบบว่า
เวลาซื้อของมุกก็รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่ใช้อะไรเงี้ยก็จะบ่นใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเอาสมมติมุกให้ผมมาแล้วอ่ะแบบวันเดือนสิงหาสองหมื่นแล้วก็อ่ะเดือนที่แล้วเราไปคืนเราให้ของขวัญเขาสองหมื่นมันก็เหมือนเอาเงินเนี้ยมาเวียนใช้กันคือมันก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรอะไรเงี้ยครับ
มาซื้ออ่า ใช่เออพอพี่เมย์พูดอะมุกมุกก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ในมุมมุกอะก็คือมุกอยากให้ของขวัญเขาเพราะว่าคือมุกอะ เรา taste ไม่เหมือนกันเราซื้อของไม่เหมือนกันก็เลยอยากให้เขาเอาไปซื้อของของ
ไปซื้อเอง
ใช
เขาอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะแล้วก็ไม่แล้วเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรคืนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เทสไม่เหมือนกันเลย
อะไรแต่ปีนี้ซื้ออะไรให้มุกเมฆ
ใช่ เออ
ซื้อรองเท้าครับเป็นรองเท้า
มุกชอบการ์ตูนค่ะมุกชอบอาเนีย
เรารู้ได้ไงว่าเราน้องเขาชอบรองเท้าแบบ
โอ้ยรู้อยู่แล้วครับคือคือด้วยความที่พอเราเราเราอยู่กันเราอยู่กันมาตลอดเราสนิทกันเนาะเราก็จะรู้ว่าเออแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ย
นะคะ ชอบสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยมุกว่า
เนี่ยมุกก็จะเป็นแบบเดาง่ายมากเวลาจะซื้อของไอ้มุกว่าเป็นเป็นสีชมพูไหมเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักไหมอะไรเงี้ยแค่นั้น
อ่า
เออ
เอง
ใช
เราก็ซื้อ่ให้คือเป็นปกติเวลาผมแบบไปเที่ยวที่ไหนไปออกงานที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเราเห็นของอะที่เป็นสีชมพูเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักผมก็ซื้อให้มุกตลอด
อืม นึกถึงน้องเลย
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเป็นคนค่อนข้างรู้ใจน้องนะว่าน้องเป็นคน taste แบบไหนชอบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
โอ้ย
เก็บ่รายละเอียดนะเนี่ย
กว่าจะรู้ก็ใช้เวลาสามสิบปีครับ
คือ แต่ว่า
โอ้โห
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงสามสิบปียังไม่เกิด
เนี่ยผมผมอ๋อใช่ ก็กว่าจะรู้ก็ก็นานครับจริงๆก่อนอันนี้ก็ตีกันบ่อยครับกว่าจะรู้ว่าแบบเฮ้ยแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็ตีกันจนแบบจนหายจนเลิกตีอะครับ
<laughs> ใช่ ชอบอะไร ใช่แต่ว่าของขวัญปีนี้จริงๆอยากให้พี่เมฆมีแฟนค่ะ
เอา
ไม่ hard sell พี่เหรอ
อาเซลว่า
hard sell โสดนะคะ เพราะว่ามันสามสิบแล้วอ่ะยังไม่มีแฟนอีกอย่างเงี้ย
มุกไม่นะมุกไม่แนะนำให้เลยสักทีหนึ่ง
เอ๊ะ
ทำไมถึงอยากให้พี่เมฆมีแฟนล่ะ
มัน เพราะว่าพี่เมฆไม่มีมา กี่ปีแล้วพี่เมฆโสดแบบ
เออ สิบปีไม่แน่ใจเจ็ดแปดปี
เจ็ดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็แบบเยอะเกินอ่ะเยอะ
นี่เป็นการนี่เป็นการการันตีว่าพี่โสดจริงเลยนะเนี่ย
แต่หนูคือตอนเด็กๆอ่ะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนห่วงพี่ชายมากค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็ห่วงพี่ชาย เพราะว่าเหมือนตอนสมมติว่าสิบสิบเก้ายี่สิบเขาเขาสิบเก้ายี่สิบเงี้ยอุ้ยเขาแบบ แบบโอ้ยทุกคนรายล้อมเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ห่วงเขาอย่างเงี้ยแต่หลังๆเริ่มแบบว่าเออเออรีบรีบรีบมีตอนนี้
มีแฟนสักทีเถอะ อายุเริ่มเยอะแล้ว
พอ พอไม่มีแฟนสักแบบสองสามปีก็เริ่มเอ๊ะพอเริ่มสี่ห้าปีก็เลย เออเริ่มเจ็ดเริ่มแปดแล้วเริ่มมีได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะ สมัยสมัยก่อนสมัยก่อนคือแบบเวลาจะบอกเออเนี่ยแนะนำแนะนำเพื่อนไหม มุกก็จะแบบไม่ได้ห่วงพี่ชายตอนนี้ตอนนี้ให้แนะนำเพื่อนก็ไม่ได้อยู่ดีว่าห่วงเพื่อน
เอากลับกัน
ไม่เคยจะแนะนำเพื่อนให้เลยสักทีหนึ่ง
เพื่อนมุกก็เพื่อนมุกก็มีนี่แหละ Wonder Frame
อ่า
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 มีพิกเลตมีแอปเปิล
เอออ่ามาแล้วจะเข้าห้องน้ำแล้วล่าสุดเรียกจะเข้าห้องน้ำแล้ว
แต่ว่าก่อนนี้ก็วันวันวันนี้พี่เมฆก็ได้ร่วมงานกับเฟรมด้วยมาอยู่ในงานเดียวกัน เพื่อนเราก็มีกันเท่านี้แหละ มันก็มีก็กันเดิมๆ
อยากให้เขามีคนดูแลอยากให้เขา in love หรือยังไง
ก็จริงๆอะอยากก็อยากให้อยากให้มีครอบครัวหมายถึงว่าไม่อยากให้บั้นปลายแล้วอยู่คนเดียวแบบเป็นห่ว้งเขาไง
โอ
เพราะว่าเพราะว่าเราอะตอนนี้ยังไม่มีแฟนเหมือนกัน แต่ว่าเป้าหมายเราคิดว่าเราจะต้องมีแน่ครอบครัวเออหมายถึงว่าเรายังแบบมีเป้าหมายนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากทิ้งให้พี่ชายเราแบบอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไรพี่อยู่คนเดียวได้ครับ
ก็ถามไม่ทำไมปล่อยให้เป็นโสดนานขนาดนี้
จบ
เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่ามีอะไรที่อยากทำในชีวิตเยอะแล้วคือบางคือผมอ่ะเป็นคนที่ผมรู้ตัวว่าว่าผมเป็นคนที่แบบถ้ามีแฟนผมค่อนข้างรักแฟนมากอะไรเงี้ย แหมคือแบบทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเวลาผมแบบผมแบบมีความรักผมจะแบบข้างข้างรักนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าตอนเนี้ยด้วยความที่เราเพิ่งออกจากบริษัทเนาะแล้วเราก็มาเอ่อจริงจังเรื่องการทำเพลงอะไรเงี้ยครับผมทำทำวงดนตรีด้วยนะครับตอนนี้
เออ
ชื่อ Sense After Six ครับฝากก่อนเพิ่งปล่อยเพลงนะครับชื่อว่าเงานะครับผมโอเคต่อก็เหมือนประมาณว่าพอต้องทำอะไรพวกนี้แล้วครับเหมือนเราต้องใช้โฟกัสเยอะถ้าเกิดว่าเรามีแฟนอ่ะกลัวว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวการโฟกัสมันจะแบบมันจะหลุดประมาณนั้นครับผม
<laughs> หลุดโฟกัส พี่เมฆเขาเป็นคนมี passion ในชีวิตที่ไม่ใช่เรื่องครอบครัวค่ะแต่เป็นเรื่องแบบ หมายถึงว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องการสร้างครอบครัวแบบหมายถึงว่าไม่ต้องประสบความสำเร็จเพราะว่าไม่ได้คิดสิ่งนั้นอะไรเงี้ยคือแต่ว่ามันมีเป้าหมายในการทำงานอยู่
ที่ไม่ใช่เรื่องครอบครัวแปลว่าอะไร อ่า ใช่ก็เป็นความฝันที่อยากทำไม่สำเร็จอะไรเงี้ยครับผม
<laughs>
แล้วอย่าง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 มุกเลยกลับกันอย่างมุกล่ะพร้อมอยากให้น้องมีหรือยัง
มีมีก็ได้มีมีก็ดีครับมีก็ดีคือเอางี้ต้องบอกงี้ว่าผมผมกับมุกอะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่แล้วคือคนจะเข้าใจว่าผมเป็นคนห่วงน้องไม่ใช่ไม่ได้ห่วงนะ
ตอนเด็กๆห่วง
ไม่ได้ห่วง คือคือแบบไม่ได้ห่วงแต่ว่าเอาจริงๆคือเหมือนแบบเราเป็นคนแค่ว่าคือมุกอะถ้าน้องสาวอยากทำอะไรทำตัดสินใจอะไรตัดสินใจคือเราจะไม่มาแบบมาคอยห้ามมาคอยเตือนอะไรอะคือเตือนเตือนบ้างเตือนนิดหน่อยแต่เราจะไม่ห้ามเลยแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าแบบใครมามีปัญหากับน้องผมอะก็มีกับปัญหากับผมด้วยแค่นั้นเอง แต่เราไม่ได้ห่วงแต่เราไม่ได้ห่วง
ใช่ไหมแต่ว่าแต่เป็นพี่ชายเป็นพี่ชายที่ดี
คือเราไม่ได้ห่วงน้อง
เรา support เรา support
เราไม่ได้ห่วงน้องแต่เรารักน้องไงนึกออกใช่ไหม
เออใช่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  love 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 นี่วันนี้มาตอนแรกมาขำมาก
อ่า
ว่าเออผลิตภัณฑ์ชื่ออะไรนะ
ไม่ไม่
<laughs> PAINTING Plump Oil เออ
พอดีพอดีว่าอันนี้มันเปิดเปิดตัวใช่ไหมเขาก็เหมือนแบบเออแบบเป็นยังไงบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เขาบอกแป๊บหนึ่งนะครับก็เดินมามุกมุกผลิตภัณฑ์เลยนะ
เออ
<laughs> ชื่อ PAINTING Plump Oil ค่ะเป็น lip oil
ใช่ก็ดูดูดูปากมุก
<laughs> ตอนนี้อะไรอย่างงี้อืมนี่คือกิน
มันจะแบบอ่ะเติมเติมโชว์เลยเติมโชว์เลย
นี่ก็คือกินข้าวเสร็จแล้วอันนี้ mock up
อ๋อโอเค
<laughs> ใช่ยังไงก็ฝากด้วย
ตัวต้องคู่
ใช่
โอ้คู่ครับ
สมมุติวันหนึ่งถ้าอีกคนนึงไปข้างรักเด็กแท้เอาจริงๆยังไงเรา
ก็ดี
คือพวกหนูอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเหมือนอยู่อยู่ในบ้านค่ะเราก็อยู่กันคนละมุมเพราะเราก็สร้างบ้านให้ทุกคนมีแบบที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอยู่คนละมุมแล้วก็แต่ว่าวันไหนที่เราอยากจะเจอกันเราก็เหมือนหมายถึงว่าหนักอย่างนั่งคุยกันเราก็นัดนัดที่จะกินข้าวเย็นด้วยกันแล้วก็นั่งด้วยกันถึงแบบสี่ห้าทุ่ม
ใช่ มีสเปซใช่ ใช่ นั่งคุยไปเรื่อยๆ
นั่งคุยกันไปเรื่อยๆจนจนแยกกันนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่ามันมันมันเราก็มีสเปซส่วนตัวแล้วเวลาที่เราแบบต้องการต้องการจะคุยกันเราก็คุยกัน
แล้วแยกย้ายกันนอน ใช่
ได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ฉะนั้นเรื่องเรื่องมีแฟนนะไม่มีปัญหาครับผมมีเลยยินดีครับผมมียินดียินดี
ยินดีเหมือนกันรีบมีเลย
แนะนำแนะนำเพื่อนให้สิบอกแล้ว
มีวอนเดอร์เฟม
มีวันเนี้ย มันเรื่องเปลี่ยนเดี๋ยวมา
ไม่ ก็ไม่ไปโยงวันเดอร์เฟรมได้ไง
<laughs> บอกว่ามีมุกมีเพื่อนแค่นี้แหละ <laughs> พี่เป้ก็เห็นเพื่อนมุกหมดแล้ว
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณครับ
<laughs> เอาค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ยืนฟังอยู่อะ